โฉมหน้าลูกชาย 2 คนอรอนงค์ปัญญาวงศ์หลังเลี้ยงมาเพียงลำพังหน้าตาดีไม่เบา เชื่อว่าหลายคนคงจำได้จากกรณีข่าวประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์สำหรับข่าวการเลิกราของอรอนงค์ปัญญาวงศ์ อดีตนางสาวไทยคนที่ 30 ของประเทศไทยประจำปี 2535 กับอดีตสามีชินวุฒิอาวกุล ซึ่งทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกัน2คนได้แก่น้องอองตองและน้องอองรี และเป็นที่ทราบกันดีว่าอรอนงค์ปัญญาวงศ์อย่าขาดอดีตสามีด้วยสาเหตุของปัญหามือที่3ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการจบที่ไม่สวยสักเท่าไหร่ ซึ่งทางด้านอรอนงค์ นั้นก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆอย่างมีความสุข และต้องบอกเลยว่าชีวิตปัจจุบันอรอนงค์ หลังอย่าขาดอดีตสามีนั้นดูเธอจะสวยวันสวยคืน อีกทั้งหน้าตายังดูผ่องใสมากๆอีกด้วย วันนี้เราจะพาไปภาพความหล่อน้องอองตองน้องอองรีลูกชายทั้งสองคนอรอนงค์ปัญญาวงศ์ ซึ่งปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องอองตองน้องอองรีนั้นเริ่มโตเป็นหนุ่มกันแล้วทั้งคู่ อีกทั้งยังฉายแววสไตล์โอปป้าเกาหลีเบาๆและถึงแม้จะเป็นลูกชายทั้งสอง คนแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นมีความสนิทสนมกันคุณแม่มากๆไปไหนมากันแบบ3คนแม่ลูกตลอด ว่าแต่จะหล่อขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลยจ้า